ทุกวันนี้ นวลต้องนำสำรับกับข้าวไปถวายพระองค์ท่าน ให้พระองค์ท่านได้เสวยตามเวลาทุกวัน นวลนั้นไม่เคยทำหน้าที่ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่นิดเดียว ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อัศวินดาเดินทางกลับมาบ้าน
พระองค์ท่านก็ทรงเมตตา นวลได้พึ่งบารมีของพระองค์ท่าน แล้วอีกอย่างหนึ่ง
เหมือนตอนนี้ไม่อยากจะพบกับแม่
ที่หนักใจ ก็คือเรื่องของลูกเดี๋ยวก่อนลูกอัศวินา ตายแล้ว อัศวินาจะไปไหนเลยลูก
ครับแม่
มาหาแม่ก่อนได้ไหม มาคุยกันก่อนสิลูก ก่อนที่แม่จะขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน เราเคยพูดจากันทุกวันมีรอยยิ้มให้กัน ทำไมวันนี้ถึงได้ก้มหน้า เอ๊ะ ทำไมลูกมีอะไรหรือเปล่า ฮะ หรือว่าลูกไม่สบาย เป็นอะไรบอกแม่ได้นะ ปวดหัวตัวร้อนหรือเปล่า ไม่พูดไม่จากับแม่เลยอ่ะ อยู่สิลูก ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นล่ะลูก บอกแม่สิ บอกแม่มา คุยกับแม่ มันเกิดอะไรขึ้นกับลูก ทำไมหน้าลูก ถึงได้เป็นแผลเป็นลึกขนาดนี้ลูก ทำไม ทำไมไม่ตอบแม่ ไม่รู้แล้ว คนที่ทำกับลูกของแม่ เจ็บทั้งใจ มีรอยแผลแบบนี้บนใบหน้า มีอยู่เพียงคนเดียว องค์หญิงรุ่งทิพย์ใช่ไหม ใช่ไหม อัศวินาย แม่เคยบอกลูกแล้วใช่ไหม ตลอดเวลาที่ผ่านมา แม่เคยห้ามลูก ไม่ไปให้ไปยุ่งเกี่ยวกับฟ้าหญิงรุ่งทิพย์เธอ เธอเหมือนดอกฟ้าสูงส่งนะ สิ่งที่ลูกคิด มันเป็นไปไม่ได้เลยสักนิดเดียว ตัดใจได้ไหม ถ้าตัดไม่ได้ ค่อยๆถอยทีละก้าว ถอยทีละก้าวลูก จากสิบ ลดลงมาเหลือเก้า จากเก้า เหลือแปดเหลือเจ็ด จนถึงศูนย์ ลูกต้องทำให้ได้ อัศวินารู้ไหม ชีวิตของแม่ดวงจันทร์คนนี้ ตั้งแต่แม่เกิดมา จนถึง ทุกวันนี้ ไม่เคยมีใครทำให้แม่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจแล้วเจ็บปวด เท่ากับที่แม่ เห็นแผลเป็นบนใบหน้าของลูกแม่วันนี้เลย
แม่
แม่ขอ แม่ไม่อยากเห็นน้ำตาลูก
แม่ครับแม่
แม่ไม่อยากให้ลูกเสียใจตัดใจจากฟ้าหญิงเธอซะ
ครับแม่ อัศวินนาสัญญาครับแม่
สัญญานะแม่แล้วนะลูก
ตั้งแต่วันนี้ไป อัศวินนา จะค่อยๆถอยออกมา ความรู้สึก ให้มันลดน้อยลงทุกวันทุกวัน อัศวินนา จะทำเพื่อแม่นวลจันทร์นะครับแม่
แม่ขอบใจลูกมาก ที่แม่ ต้องพูดแบบนี้กับลูกเข้าใจแม่ใช่ไหม
แม่ครับ
ว่าแม่รักลูกสุดหัวใจ รักร้องไห้ได้แล้วลูกไม่ต้องร้องไห้
อัศวินนา อยากบวชครับแม่ แม่นวลบวชให้อัศวินนาได้หรือเปล่าครับแม่
อัศวินา ลูกพูดแบบนี้แม่ฟังไม่ผิดใช่ไหม พ่อคุณของแม่ แม่ดีใจมากที่สุดเลยลูก ดีจังเลยลูกจะบวชให้แม่ ใช่ว่าแม่จะได้บุญคนเดียว จะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ลูกได้บวชให้กับแม่ในครั้งนี้ ส่งไปถึงพ่อคนลุงของลูกที่อยู่บนฟ้า จะได้ได้บุญไปด้วย
ครับแม่ อัศวินนาบวชได้ใช่ไหมครับแม่นวลจันทร์
บวชได้สิลูก
ขอบคุณมากนะครับแม่
เอาอย่างนี้นะลูกนะ แม่จะรีบขึ้นเฝ้าองค์เหนือหัวเอาสำรับกับข้าวไปถวายพระองค์ท่านเสวย แล้วแม่จะรีบกลับมาหาลูกให้เร็วที่สุดแต่ตอนนี้เวลานี้ฟังแม่นะลูก เข้าไปในบ้านอาบน้ำอาบท่า กินข้าวกินปลาแล้วก็อย่าลืมกินยาด้วยนะแผลจะได้หายเร็วๆนะลูกนะแม่เป็นห่วง
แม่นวลครับ วันนี้แม่ไม่เข้าวังได้หรือเปล่าครับแม่ อัศวินนาอยากให้แม่ อยู่บ้านกับลูก อัศวินนากลัวว่าแม่เนี่ยจะไม่ได้กลับมาหาอัศวินนาอีกนะครับแม่
พูดอะไรอย่างนี้ลูก อัศวินาคิดมากไปหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอกลูกมีแต่ความสุขที่รออยู่ ที่แม่จะได้บวชลูก แม่จะต้องไปไม่ไปไม่ได้มาเป็นหน้าที่ของแม่ ทำมาตั้งยี่สิบสามสิบปีแล้วเข้าใจแม่นะลูกนะ
ครับแม่ แม่รีบเข้าวัง และแม่ต้องกลับมาหาอัศวินนานะครับแม่นวลจันทร์
แม่สัญญาแม่จะรีบกลับมาหาลูกให้เร็วที่สุด ไปแล้วไปพักผ่อนอย่าลืมกินยานะนะลูกนะจะได้หายไวๆ
ครับแม่ แม่ต้องกลับมานะครับแม่
กลับมาสิลูก ไม่ร้องไห้ยิ้มก่อนยิ้มให้แม่ แม่จะได้สบายใจไปลูกไป คิดมากนะไม่มีอะไรหรอกหมดทุกข์หมดโศกแล้ว อย่าลืมกินข้าวกินยาด้วยนะลูกนะแผลจะได้หายไวๆนะลูก
นี่ครับ ผู้เป็นแม่ครับพูดให้กำลังใจลูกตลอด
สงสารลูกแต่ไม่รู้จะทำยังไง
ให้กำลังใจผัวจนตายไปแล้วนึกได้นะครับ
อุ๊ยตายแล้ว ใกล้เวลาที่พระองค์ท่านจะเสวยแล้วยังไม่ได้เตรียมสำรับกับข้าวเลยตายแล้วตายแล้วไม่นวล
รีบเข้าไปในครัว หวังจะไป